หมู่บ้านที่เราได้สร้างเนี่ยมันก็ช่างสวยงามจริงนะฮะ ก็เอ้ยเนี่ยดูปลาน้อยตัวนี้สิน่ารักจังเลยเนี่ยปลาน้อยน่ารักเนี่ยโอเค เนี่ยเรามาเดินนี่มาดูบ้านสวยงามแบบนี้แล้วก็เดินเนี่ยเดินดูในหมู่บ้านแล้วก็โอ้ โอเคครับสวัสดีทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาสอนทำเกมกันอีกแล้วนะฮะแต่ใน part นี้เนี่ยเราจะมาสอนทำระบบซูมกันนะฮะซึ่งหลายคนอาจจะแบบสร้างเกมแบบโอ้สร้างตึกอย่างเงี้ยมีการแบบเอาบล็อกวางเอาบล็อกวางเป็นกล่องกล่องเป็นกล่องกล่องอะไรอย่างเงี้ยแบบให้ผู้ใช้ลากวางลากวางอะไรเงี้ยแต่ว่าพอคุณอยากจะให้แบบผู้ใช้สามารถซูมเข้าไปในตึกได้แบบเพื่อที่จะซูมเข้าไปดูละเอียดอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันไม่มีระบบซูมให้ครับเพราะว่า ตอนนี้คือฟังก์ชันหลักของ Clickteam Fusion เนี่ยมันมีตัวนี้ที่ Storyboard ที่สามารถเลื่อนจอได้ แต่มันไม่สามารถซูมได้ฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าเศร้านิดนึงฮะวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับ extension ตัวหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้ฮะตัว extension นั้นชื่อว่า Viewport นั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าคุณคนว่าซูมมาเนี่ยมันก็จะเจอมันจะมีอยู่ 2 อันคือ Screen Zoom กับ Viewport นะฮะซึ่งผมจะใช้เป็นส่วนของ Viewport นะเพราะว่าเป็นของ Windows นะฮะส่วน Screen Zoom ใช้ได้แค่พวก อุปกรณ์โทรศัพท์ส่วนใหญ่นะฮะดังนั้นเราก็โหลด Viewport มา นี่ตัวนี้ ก็ reinstall อะไรก็ว่าไปแต่ผม install เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็เสกเจ้า Viewport เข้ามาในจอเรานะฮะ วิธีจัด Viewport นะฮะว่าจัดยังไงนะฮะก็มาที่ตรง Size and Position นะแล้วก็จัด 0 0 ความกว้างตามขนาดจอฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นขนาดจอปกติคือ 644 480 เนาะก็มันก็จะคุมจอแบบนี้นะฮะ ต่อไปเราก็เริ่ม วางวัตถุได้นะฮะ ซึ่ง วัตถุเนี่ยเราควรจะเซตไว้ว่า ไม่ให้มันหยุดทำงาน แล้วก็อย่าทำลายเมื่อมันอยู่ไกลเกินไปฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเพราะอะไรนะฮะ แล้วก็ผมจะให้วัตถุนี้นะครับเป็นพื้นหลังนะฮะ หรือว่าเป็นแบบ เหมือนจะเป็นพื้นที่เราสามารถลากไปลากมาได้นะฮะ ผมจะให้ขนาดมันคือ 1,000 คูณ 1,000 นะฮะ ให้ viewport อยู่ข้างบนเสมอนะฮะ ไป แล้วก็ ผมก็จะเริ่มแบบสร้างวัตถุที่แบบเป็น อยู่ในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็วัตถุที่อยู่ในพื้นที่ก็อาจจะมีวัตถุ2ขนาด คือขนาดเล็กกับขนาดใหญ่อะไรเงี้ยฮะ ก็ปั๊บปั๊บอย่างงี้ แล้วก็ duplicate มาเอามานั่งกระจายให้มันทั่วๆนะฮะ ก็ จัดฉากนิดนึงนะว่าแบบเรากำลังทำเกมอะไรอย่างงี้นะฮะ เกมเราสวยงามมากอะไรเงี้ยฮะ ก็เป็นเหมือน คิดว่ามันคือเทพีสักอย่างที่แบบเราดูไม่รู้แล้วกันว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็ แล้วก็แน่นอนที่ viewport อยู่ข้างบนนะฮะปั๊บโอเค จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการจัดกลุ่มฮะ คืออะไรก็ตามที่เราจะให้ขยับตามพื้นหลังเนี่ยสมมติผมลากอย่างเงี้ย เราอยากให้พวกเนี้ยขยับตามไปให้หมด อุ้ยไม่ใช่นี้ เราก็จะทำการตั้งกลุ่มไอ้วัตถุที่เราต้องการลากตามเนี่ย ซึ่งมันจะมี 2 วัตถุคืออันใหญ่กับอันเล็ก เราก็กด Shift เพื่อที่จะเลือกอะไรอัน จากนั้นเราก็มาที่ Event แล้วเราก็ใส่ Qualifier เป็นกลุ่ม ซึ่งครั้งนี้จะใช้เป็นกลุ่ม Generic 8 นะฮะ ก็โอเค ขอตั้งตัวแปรเพื่อความจำง่ายนะฮะ โอเค มาที่ 2 ตัวนี้เราจะใส่ตัวแปรพร้อมๆกันนะฮะ ตอนนี้ผมเลือก 2 ตัวนะ คือก้อนเล็กก้อนใหญ่อยู่ ตัวแปรที่จะใส่จะมี 2 ตัวด้วยกันก็คือ left x กับ left y นะฮะ ก็ เหมือนเราจะเป็น reference อะแบบ เราจะหาค่าระยะห่างจากศูนย์กลาง จากนั้นเราก็จะเซฟค่านั้นเอาไว้ แล้วเวลาที่เราลากไอตัวแผ่นๆเนี่ย เราจะสามารถลากวัตถุพวกนี้ไปด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ฮะ เราต้องมานั่งเซตอันนี้ไม่ให้มันทำลายเมื่ออยู่ไกลเฟรมเกินไปด้วย ไม่งั้นเวลามันออกนอกเฟรมไปไกลมันจะถูกทำลายนะฮะ เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เราก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นครับ โอเค อันนี้มันผิดนะ พอดีว่าผมเร็วไปหน่อย ไป เราก็เริ่มจากการเซตค่า ref x เป็นค่าของ ทำไมเราไม่ใช้กลุ่ม generic 8 ล่ะ ถ้าเราตั้งกลุ่ม generic 8 แล้วไม่ต้องเขียนโค้ด2อันฮะ เราก็ตั้งแค่กลุ่ม generic 8 อันเดียว แล้วมันก็จะตั้งให้ทั้งหมดเลยฮะ แล้วก็จัดไป ยึดค่า x ของแผ่นเป็นหลัก ลบด้วยค่าของ ตำแหน่ง x ของ generic 8 ตัวปัจจุบัน หรือว่าตัวที่รันโค้ดนี้ฮะ copy ไว้เพื่อความง่ายดายฮะ ทำเช่นเดียวกันกับค่า left y ฮะ left y ไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นค่า y โอเค เสร็จแล้ว โอเค เราก็จะได้ค่า reference มานะฮะ แล้วก็ต่อไป เราก็จะให้กลุ่ม generic 8 นะฮะ เปลี่ยนตำแหน่งไปตามเจ้าตัว reference ของเรานั่นเองนะครับ โดยที่เราจะให้เปลี่ยนตำแหน่งเป็นค่า x ของกล่อง ลบด้วยค่า reference ของ generic 8 โอเค ทำเช่นเดียวกันกับค่า y ฮะ ก็ มันต้องทำ2แกนนะ เพราะว่าตอนนี้ Clickteam มันยังไม่มีระบบ 2 แกนพร้อมกัน แต่เดี๋ยวมันก็มี ผมคิดไม่รู้ว่า Clickteam 3 จะออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาประกาศปฏิบัติการมานานแล้ว มันยังไม่ออกมาเลย ก็จะได้ประมาณเดี๋ยว viewport จะเย็นลูก viewport คือตอนนี้ viewport เรายังไม่ได้เซต วิธีการเซต viewport ทำยังไงฮะ เราก็จะทำการ เซตตามตำแหน่งในเฟรมนั่นเองนะฮะ เราก็จะเซต source นะฮะ source เราก็จะเป็นตำแหน่ง 0 0 ความกว้างตามขนาดความกว้างจอ ซึ่งปกติคือ640 เดี๋ยว640 480 โอเค นี่ก็คือการเซต นี่เราคือเซต viewport เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้น ทำการอัปเดตฮะ ทุกครั้งที่เราแบบเปลี่ยนอะไรใน viewport ให้ทำการอัปเดตเสมอนะฮะ โอเคฮะ หลังจากที่เราตั้ง viewport เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะมาทำให้วัตถุนี้สามารถเคลื่อนที่ได้นะ เปลี่ยนเป็นแบบ S direction นะฮะ เรามาดูกันว่ามันจะขยับยังไงนะฮะ นี่เป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ก็คือ viewport ยังไม่ทำอะไรนะฮะ ก็แบบ เอ้ย มันซูมได้ยังไงเนี่ยพี่ มันก็แค่เลื่อนไปเลื่อนมาไม่ใช่เหรอ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดู แต่ว่าตอนนี้ปัญหาเลื่อนไปเลื่อนมาคือ ตอนนี้ถ้าเกิดผมกลุ่มซ้ายมันเลื่อนไปทางขวา ถ้าเกิดผมกดปุ่มขวาเดี๋ยวตอนนี้มันจะเลื่อนไปทางซ้าย ซึ่งเราไม่ต้องการเป็นอย่างนั้น ดังนั้นเราจะกลับปุ่ม วิธีการกลับปุ่มไม่ยาก เราแค่มานั่ง set key เรามาที่ player 1 ตรงนี้เราก็ทำการ set key ทีละปุ่มเลย อย่างแรกคือปุ่ม 0 คือปุ่มขึ้น เรากดปุ่มลง แห่ จากนั้นเรามาที่ set key ปุ่ม 1 คือปุ่มลง เรากดปุ่มขึ้น
เย่คือเราจะกลับด้านแหละจากนั้นกดปุ่ม2คือด้านซ้าย นี่ดูตรงนี้ แล้วกดปุ่มขวา แล้วเราก็มาที่ set key สุดท้ายคือปุ่ม3คือด้านขวา เรากดซ้าย
เท่านี้เราก็สามารถกลับด้านเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเลื่อนได้อย่างไม่งง แห่สวยงาม ต่อไปซูมยังไง ต้องมีคนถามซูมยังไงล่ะ โอเค ก่อนอื่นเราต้องมีเคาน์เตอร์หนึ่งตัวควบคุมการซูมครับ เชื่อผมนะถ้าเรามีเคาน์เตอร์ตัวนี้ชีวิตเราจะง่ายขึ้นเยอะเลย จากนั้นเราก็จะตั้งการซูมฮะ เราตั้งค่าไว้ที่ 10 ก่อนนะ 10 0 10 ฮะ ค่าเริ่ม 10 ค่า max 10 ค่า min 0 โอเค เราตั้งไว้อย่างนี้ จากนั้นเราก็เริ่มเซตค่าได้เลย ถ้าเรา move up คือปกติของ move up มันจะเป็น zoom in ใช่ไหมโอเค ถ้าเกิด zoom in เราก็ทำการ subtract ไป 0.1 แต่ถ้าเกิดเป็น zoom out ก็ติดๆแล้วก็ add ไป 0.1 0.1 เหมือนช้าไปเปล่าวะ 0.2 ดีกว่ามั้ง 0.1 อาจจะช้าไปผมขอ 0.2 นะฮะ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็จากนั้นเราก็ทำการอัปเดต viewport นะ แล้วก็ก๊อปตรงนี้มาแปะ แล้วเราก็เปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนค่านิดหน่อยนะฮะ โอ้ย เพื่อนเราเล่นเกมสนุกสนานเลย โอเค แล้วก็มาที่ตรงนี้เราจะทำการคูณใส่สูตรวงเล็บ จากนั้นเอาค่าของซูมหารด้วย 10.0 เนี่ยฮะ ค่านี้แหละ ทำเหมือนกันกับค่า y นี่ เราใส่สูตรเรียบร้อย เราก็ทำเหมือนกันแล้วครับมาเมาส์เข้าแล้วเมาส์นี้ เท่านี้เราก็สามารถซูมได้แล้วฮะ แน่ เป็นไงล่ะ แต่แบบ เฮ้ยเนี่ยมันซูมจากมุมซ้ายบนน่ะ อยากให้มันซูมจากตรงกลางอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้ฮะ ไม่ยากเลย เราก็แค่มาเปลี่ยนสูตรนิดหน่อยฮะ ก่อนอื่นเราขอไป ไม่ต้องก๊อปก็ได้ เราเปลี่ยนทำสูตรใหม่ เราเขียนสูตรใหม่เป็นใช้ center แทนนะฮะ ก็เพราะเราไม่ชอบแบบจากตรงมุมซ้ายบน เราอยากได้จากตรงกลาง เราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบ center แทน ดังนั้นตำแหน่งตรงกลางเราจะเป็น 320 ก็คือเอาค่าความกว้างของจอเราคือ 640 หาร 2 ได้ 320 เช่นเดียวกันกับค่า y คือ 240 จากนั้นค่าความกว้างเหมือนเดิม 640 คูณด้วยวงเล็บค่าของ viewport ไม่ใช่ค่าของ zoom ซึ่งเรายังไม่ตั้งชื่อนั่นเองผ่านด้วย 10.0 ทำเช่นเดียวกันกับค่าความสูง แต่เปลี่ยนตรงนี้เป็น 480 เหมือนเดิม จากนั้นอัปเดตแปะ copy ทับกันเหมือนเดิม อันนี้โค้ดเหมือนกันนะ มันแค่เปลี่ยนค่าเฉยคราวนี้เราก็ซูมตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็นี่ฮะ ระบบซูมเรียบร้อยแล้วฮะ เป็นยังไงบ้างฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันน้อยไปมันก็จะเละ อ๋อมันถ้ามันเป็นศูนย์มันจะไม่ดีนะฮะเดี๋ยวผมขอ minimum value เป็น1แล้วกันเพราะว่าไม่งั้นมันจะซูมเยอะไป นี่เป็นไงล่ะซูมแบบละเอียดจัดโอ้ยมองไม่เห็นเลยนี่เป็นไงเห็นระดับพิกเซลเนี่ยซูมอย่างดี อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ Viewport นะซึ่งผมคิดว่าเป็นตัว extension ที่มีประโยชน์นะฮะผมเลยหยิบมาแสดงในคลิปนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาประยุกต์ใช้เย้ หมู่บ้านที่เราได้สร้างนะมันก็ช่างสวยงามจริงนะฮะก็เอ้ยเนี่ยดูปลาน้อยตัวนี้สิน่ารักจังเลยเนี่ยปลาน้อยน่ารักเนี่ยโอเค ได้เรามาเดินเนี่ยมาดูบ้านสวยงามหลังนี้แล้วก็เดินเนี่ยเดินดูในหมู่บ้านแล้วก็โอ้